بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ผมได้พูดคุยเกี่ยวกับสัญญาณวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์ กับพี่น้องมาแล้วทั้งหมด49สัญญาณด้วยกัน วันนี้จะได้นำเสนอกับพี่น้องในสัญญาณที่50ซึ่ง เป็นสัญญาณที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่โลกนี้จะโคจรไปสู่จุดดับศูนย์ หรือเดินทางไปสู่จุดอวสาน สัญญาณต่างๆที่เราได้ทำความเข้าใจ จากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ต้องขอเน้นย้ำว่า เป็นสัญญาณที่มาจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้มาจากนักพยากรณ์คนใด ไม่ได้มาจากนักวิจัยคนใด เป็นสิ่งที่มาจากคำบอกเล่า จากคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง ที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเชื่อถือว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ แล้วทั้ง49สัญญาณซึ่งวันนี้มาถึงสัญญาณที่50เนี่ย พี่น้องจะได้เห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้แล้วมันเป็นจริงแล้ว ตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ ในบทบัญญัติของศาสนา จะไม่ได้รับความสนใจผู้คนจะไม่เอาใจใส่เรื่องศาสนาจะเห็นความสำคัญของการศึกษา ทางด้านสามัญกันอย่างบ้าคลั่ง หรือการแต่งตัวโป๊เปลือยของสตรี การดื่มสุรากันอย่างแพร่หลายการที่ผู้ชายใส่ทองคำการที่ผู้คนทั้งหลายนะครับต่างที่จะยึดถือ เอา ความเป็น ยึดถือเอาความมั่งคั่งความหรูหราในดุนยาเป็นที่ตั้ง จนกระทั่งมีการสร้างมัสยิดกันอย่างสวยหรู นั่นเป็นสิ่งที่ถือว่า เป็นสัญญาณวันกิยามะห์ ตลอดทั้ง49สัญญาณเนี่ยพี่น้องจะได้เห็นว่ามันเกิดขึ้น ตามสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ยกเว้นนะครับไม่กี่สัญญาณที่ยังไม่เกิดขึ้น วันนี้เรามาดูนะครับสัญญาณที่50และพี่น้องก็ดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเนี่ย มันเริ่มเกิดขึ้นหรือยังหรือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคเราแล้วก็จะคืบคลานเข้าไปสู่ เหตุการณ์จริงตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้หรือไม่ สัญญาณที่50ตรงนี้นะครับ บรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปว่า ค่าของเงิน จะลดลงจนกระทั่งคนจนๆคนหนึ่ง ได้รับซอดาเกาะห์ ได้รับบริจาคทานเป็นจำนวนเงินถึง100ดีนาร์ ก็ยังโมโห ผู้ให้ว่าให้เงินเขาซอดาเกาะห์เงินแก่เขาเนี่ยน้อยเหลือเกิน100ดีนาร์เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยหลายแสนบาทนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยในรายละเอียดในส่วนนี้นะครับว่าเงิน100ดีนาร์เนี่ยถ้าเทียบเป็นทองคำแล้วมันกี่กรัม แล้วก็ทองคำในยุคปัจจุบันเนี่ยตกกรัมละกี่ร้อยบาทกี่พันบาทนะครับแล้วเราเอามาคูณกันดูแล้ว100ดีนาร์เนี่ยหลายแสนบาทนะนบีบอกว่าในยุคต่อๆไป เงินทองเนี่ยตัวเลขมันจะมีมากแต่ค่าของมันจะมีน้อยลงจนกระทั่งคนจนๆคนหนึ่ง ได้รับเงินถึง100ดีนาร์เทียบเท่ากับเงินในปัจจุบันเนี่ยหลายแสนบาทก็ยังโมโหคนให้ว่าทำไมให้เงินน้อยเหลือเกิน นี่เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งก็คือค่าของเงินเนี่ยจะลดลงนะครับ มาดูหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับเป็นหะดีษบทเดียวกับ หะดีษบทที่เราได้พูดคุยกันในครั้งที่แล้ว ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ความสับสนอลหม่านความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในบ้านแต่ละหลังของมุสลิมเกิดขึ้นอย่างรุนแรงโดยกระทั่งจนกระทั่งท่านนบีบอกว่า จะไม่มีบ้านหลังใดเลย ของคนที่เป็นมุสลิมในยุคท้ายๆที่จะไม่เกิดฟิตนะห์ไม่เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย เรื่องนี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับในครั้งที่แล้ว มาในสัญญาณที่50ตรงนี้นะครับ มาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของหะดีษบทนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะอยู่ในส่วนของสิ่งที่ท่านนบีพูดถึงค่าของเงินว่ามันจะลดน้อยลง ในหะดีษที่ท่านเอาฟอิบนุมาลิกได้รายงานเอาไว้ก็คือว่า ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับว่าซุมมะ ตะกูนุลอัมวาลฟีกุม กะซีรอน ฮัตตายุอตออัรรจุลมิอะตุดีนาร์ฟยซิลลุซาคิตัน ท่านนบีก็บอกว่าในยุคต่อๆไป เงินทองในหมู่ของพวกท่านเนี่ยมันจะเฟื่องฟูแล้วก็มีมาก หมายความว่ามีมาก โดยตัวเลขหรือมีมากในลักษณะที่ไม่มีค่า เงินจะมากก็จริงอาจจะหลายล้านบาทอาจจะหลายแสนบาทแต่ค่าของมันนั้นเทียบเท่ากับค่าของเงินในยุคก่อนๆไม่ได้เลย แปลว่ายุคนี้นะครับกับยุคก่อนค่าของเงินมันแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน สมัยก่อนนี้พี่น้อง เราซื้อที่ดินกันไร่หนึ่งประมาณไม่กี่พันบาทเดี๋ยวนี้ตารางวาหนึ่งนะครับถึง 30,000 บาทหรืออาจจะมากกว่านั้นโดยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเงินเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างมาก สมัยก่อนนี่ทอฟฟี่1สลึงเนี่ยนะครับผมจำได้ตอนเด็กๆซื้อได้ทั้งหมดเนี่ย8เม็ด มาตอนหลังๆก็เหลือ6เม็ด มาเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่น้องกับเงินบาทหนึ่งได้ทอฟฟี่เม็ดเดียว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับได้ประมาณ30กว่าเม็ดเงิน1บาท เดี๋ยวนี้เงิน1บาทได้ทอฟฟี่เม็ดเดียวค่าของเงินมันก็ลดน้อยลงแล้วมันก็ต่ำลงจนกระทั่งท่านนบีบอกว่า ไปถึงสภาพที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้เงินเป็นแสนแสนบาทเป็นซอดาเกาะห์แต่ก็ยังโมโหว่าคนให้เนี่ยให้เงินน้อยเหลือเกิน ในส่วนที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าซุมมะตะกูนุลอัมวาลุฟีกุม กะซีรอนฮัตตายุอตัรรจุลมิอะตุดีนารินฟะยุซิลลุซาคิตอน มีความหมายว่า ทรัพย์สินเงินทองของพวกท่านเนี่ยจะเพิ่มพูนอย่างมากมาย ซึ่งเพิ่มพูนเฉพาะตัวเลขตามที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้แต่คุณค่าของมันเนี่ยจะลดน้อยลง จนกระทั่งคนจนๆบางคน ได้รับเงินถึง100ดีนาร์ ปัจจุบันเทียบราคาแล้วหลายแสนบาท ได้รับเงินหลายแสนบาทแต่ก็ยังโกรธเคืองอันเนื่องมาจากผู้ให้เนี่ยทำไมให้เงินน้อยเหลือเกิน นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆนะครับ ซึ่ง บรรดาอุลามะได้ชี้แจงอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการในเมืองไทยเนี่ยได้เทียบค่าเงินเกี่ยวกับดีนาร์เกี่ยวกับ100ดีนาร์ที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษนี้นะครับข้อสรุปก็คือว่าเกี่ยวกับเงินดีนาร์เนี่ย เป็นการเทียบค่าในลักษณะเช่นนี้นะครับ คือทองคำ1ดีนาร์เนี่ยดีนาร์ในสมัยก่อนก็คือเป็นเหรียญทองนี่แหละนะครับมีความหนักมีความอะไรก็ตามแต่เทียบเท่ากับน้ำหนักที่เป็นราคาออกมา ในเงิน1ดีนาร์เนี่ยนะครับเขาเทียบเท่าออกมาแล้วมีน้ำหนักเท่ากับประมาณ 4.8 กรัม 4.8 กรัมนะครับ ทองคำ1กรัมเนี่ย ในยุคปัจจุบันยุคนี้เนี่ยนะครับ มีราคาประมาณ752 บาท พี่น้องก็ลองไปเทียบดูนะครับว่าทอง1กรัมเนี่ยในแต่ละยุคหรือว่าอาจจะอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีราคามากกว่านี้นะครับแต่ว่าเงิน1ดีนาร์เนี่ย1ดีนาร์เท่ากับ 4.8 กรัม พี่น้องก็ไปดูนะครับว่า1กรัมเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ผมเช็คมาแล้วนะครับในยุคนี้เนี่ยทองคำ1กรัมมีราคา752 บาท ดังนั้นเงิน1ดีนาร์นี่นะครับ ก็เท่ากับว่าเอา 4.8 นะครับมาคูณด้วย 752 เงิน1ดีนาร์เนี่ยเทียบเท่ากับเงินไทยเนี่ยประมาณ 3,609 บาท60 สตังค์1ดีนาร์นะครับทีนี้ถ้า100ดีนาร์ก็เอา 3,609 บาท60 สตังค์เนี่ยคูณด้วย100มันก็ออกมา 360,960 บาท เงิน100ดีนาร์นะครับในยุคก่อน ซึ่งเงิน100ดีนาร์เนี่ยหมายความว่าทองคำหนัก100ดีนาร์เนี่ย มันหนักแล้วก็เทียบเท่ากับเป็นเงินไทยในยุคปัจจุบันนี้ 360,960 บาท เป็นเงินที่มากเหลือเกินพี่น้อง 300,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหใครมีเงินขนาดนี้เนี่ยถือว่ามีเงินมากแล้ว แต่ท่านนบีบอกว่า ภาวะการของโลกนี้จะดำเนินไปถึงขั้นนี้ ขั้นที่คนจนๆเนี่ยได้รับซอดาเกาะห์ถึง 360,000 นะครับ 360,960 บาทเนี่ยเท่ากับ100ดีนาร์ เขายังโมโหเขายังโกรธ อันเนื่องมาจากทำไม คนบริจาคให้น้อยเหลือเกิน ทำไมจ่ายซอดาเกาะห์ให้ฉันน้อยเหลือเกิน แปลว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับเงินแสนบาทนะ ค่าของมันอาจจะน้อยมากเหลือเกินพี่น้องซึ่งสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้เนี่ย บรรดาอุลามะบอกว่าเริ่มปรากฏชัดขึ้นแล้ว เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆโดยค่าของเงินเนี่ยเริ่มลดน้อยลงเริ่มลดน้อยลงอย่างก้าวกระโดดเลย โดย บรรดาอุลามะได้อธิบายว่าเงินสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีคุณค่ามากกว่าเงินในสมัยนี้ โดยถ้าเรามาเทียบดูนะครับผมเทียบเอาจากตัวเองที่ได้สัมผัสมาเนี่ยนะครับ เงิน1 บาท ซื้อทอฟฟี่ได้ตั้ง30 กว่าเม็ดเพราะสลึงหนึ่งเนี่ยนะครับ1 บาทมี4 สลึงสลึงหนึ่งเนี่ยซื้อได้ทั้งหมด8 เม็ดในสมัยก่อนหรือ6 เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับแต่ว่าผมจำได้นะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ป.1 ป.2 นะเงิน1 สลึงเนี่ยซื้อทอฟฟี่ได้8 เม็ด นะครับ สมัยก่อนนี้ ก๋วยเตี๋ยว1 ชามก๋วยเตี๋ยว1 ถ้วยเนี่ย ประมาณ3 สลึงหรือ1 บาทเท่านั้นเอง ที่ดินสมัยก่อนไร่ละประมาณ1,000 กว่าบาทเสื้อผ้าตัวละไม่กี่บาทผลไม้ราคาถูกมากนะครับเครื่องอำนวยความสะดวกก็มีราคาที่ถูกมาก แต่ปัจจุบันนี้ราคาของมันแพงขึ้นไปก็นั่นหมายความว่าเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดนะครับว่า ค่าของเงินเนี่ยมันเริ่มลดลงเริ่มลดลงอย่างก้าวกระโดด จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ทอฟฟี่1 บาทเนี่ย นะครับเม็ดเดียว เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยว1 ถ้วยเนี่ย30 บาทนะครับเป็นอย่างต่ำ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมากกว่านั้นแล้ว ที่ดินตารางวาเดี๋ยวนี้ 30,000 50,000 ก็ยังมีนะครับทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไร่หนึ่งไม่กี่พันบาท เสื้อผ้าแต่ละตัวราคาเป็นพันๆนะครับผลไม้เดี๋ยวนี้ก็เช่นเดียวกันราคาแพงไม่เหมือนก่อนนี่เลยบาทหนึ่งซื้อได้ตั้งหลายอย่างเดี๋ยวนี้ผลไม้นะครับโลนึง ราคาแพง 20-30 บาทซึ่ง เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดให้เห็นว่าคุณค่าของเงินนั้นเริ่มลดลงลดลงอย่างก้าวกระโดดมันเริ่มปรากฏชัดเป็นจริงไปดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แล้ว มีนักวิชาการบางท่านบอกว่า เงินเนี่ยที่มีคุณค่าลดน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยสาเหตุนั้นเกิดจากระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ที่ เศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ย มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ดอกเบี้ย แล้วดอกเบี้ยนั้นก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายล้างอัลลอฮฺทรงห้ามอัลลอฮฺทรงทำลายเรื่องของดอกเบี้ยและอัลลอฮฺก็จะให้ระบบของการเกื้อหนุนกันระบบของซอดาเกาะห์ระบบของซะกาตเนี่ยนะครับได้รับความจำเริญได้รับการเติบโต ไปในวิถีที่ถูกต้องส่วนระบบดอกเบี้ยนั้นอัลลอฮ์จะทำลายล้าง และมันก็จะสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้แก่ระบบเศรษฐกิจอย่างมากมายทีเดียว อุลามะบางท่านบอกว่าหัวใจสำคัญของดอกเบี้ยนี่แหละที่มันเป็นสาเหตุทำให้คุณค่าของเงินเนี่ยลดต่ำลง ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเงินการทองอย่างมากนะครับแต่ว่าได้นำเอาคำพูดของอุลามะเนี่ยมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับทราบบางคนที่เข้าใจในระบบการเงินดีก็อาจจะรู้อาจจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับว่าด้วยสาเหตุของดอกเบี้ยที่มันเป็นหัวใจสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนี่แหละ มันจะทำให้คุณค่าของเงินเนี่ยเริ่มลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับตามกลไกของมันซึ่ง เมื่อคุณค่าของมันเริ่มลดน้อยลงนะครับในค่าของเงินแต่ละประเทศ มันก็จะเข้าสู่ภาวะการที่เป็นจริง ไปตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นั่นก็คือค่าของเงินนั้นในยุคท้ายๆจะ ลดน้อยลงจะลดน้อยลงจนกระทั่งคนจนๆได้รับเงินเป็นแสนๆบาทเงินบริจาคเงินซอดาเกาะห์แต่ก็ยังโกรธกริ้ว คนที่ให้ว่าทำไมให้เงินน้อยเหลือเกินนบีเปรียบเทียบว่า100 ดินาร์สมัยก่อนเนี่ยนะครับซึ่งมันก็มีคุณค่ามากทีเดียว ซึ่ง100 ดินาร์เนี่ยเทียบให้พี่น้องฟังไปแล้วก็คือประมาณ 360,000 กว่าบาท ก็ยังคิดว่าเงินนั้นเป็นเงินที่น้อยแล้วก็ยังโกรธกริ้วคนที่ให้ว่าทำไมให้เงินน้อยเหลือเกิน ประเด็นสำคัญนะครับ ที่อุลามะได้กล่าวในจุดนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของอิสลาม ที่เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยไม่ว่าค่าของเงินมันจะเป็นไปในทิศทางใดก็ตามแต่ ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติตนตามนี้ ในเมื่อพูดถึงสัญญาณวันกิยามะห์ที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองแล้วอุลามะก็ได้พูดถึงจุดนี้เป็นส่วนสำคัญในการให้ข้อคิดข้อเตือนใจแก่ผู้ศรัทธาด้วย ผู้ศรัทธานั้นจะต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการเงินการทองแบบนี้นะครับประการที่หนึ่ง ไม่อนุญาตให้ฟุ่มเฟือยอย่างเด็ดขาด วะลาตุบัซซิรตับซีรอ อินนัลมุบัซซิรีนกานูอิควานัชชยาตีน ท่านอย่าเป็นคนที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย แท้จริงบรรดาผู้ที่ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยคนเหล่านั้นเป็นสหายเป็นพี่น้องกับมารร้ายชัยฏอน นี่คือหลักการของผู้ศรัทธาทั้งหลาย ไม่ว่าภาวะการของโลกนี้ จะดำเนินไปในทิศทางใดที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของเงิน ผู้ศรัทธาก็จะต้องมั่นคงอยู่กับการนำเอาหลักการอิสลามตรงนี้ไปใช้ กล่าวคือไม่อนุญาตให้ฟุ่มเฟือย ไม่อนุญาตให้สุรุ่ยสุร่าย ประการที่สอง บรรดาอุลามะได้กำชับว่าผู้ศรัทธานั้นจะต้อง รักษาทรัพย์ด้วยการจ่ายซะกาต รักษาทรัพย์สินให้ดีให้อยู่ในความปลอดภัย ด้วยการจ่ายซะกาตไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าภาวะการของโลก ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารหรือเรื่องเงินเงินทองทองจะเป็นไปในทิศทางใดก็ตามแต่ จุดนี้ผู้ศรัทธาจะต้องระมัดระวังให้ดีนั่นก็คือต้องรักษาทรัพย์ให้ได้รับความปลอดภัยให้มันอยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการจ่ายซะกาต เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฮัสซินูอัมวาละกุมบิซะกาต สู่เจ้าทั้งหลายจงปกป้องดูแลทรัพย์สินของพวกท่านให้ได้รับความปลอดภัย ด้วยการจ่ายซะกาต พอจ่ายซะกาตแล้วอัลลอฮ์ทรงพึงพอพระทัยอัลลอฮ์ทรงรักคนปฏิบัติตนอย่างนี้ในเมื่ออัลลอฮ์รักคนปฏิบัติตนอย่างนี้แล้วอัลลอฮ์ย่อมเป็นผู้ดูแลรักษาทรัพย์ของคนนั้นเนี่ยให้ได้รับความปลอดภัย ประการที่3พี่น้องครับ ในส่วนของการเงินการทองนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องสละทรัพย์บางส่วนไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเดือดร้อนในสังคมเนี่ยยังมีอยู่พี่น้อง คนยากคนจนยังหิวกระหายอยู่ นะครับ คนจนๆเอาเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับพอเห็นภาพเด็กทางอีสานเห็นภาพเด็กๆนะครับต้องไปแหวกรังมดแล้วก็เอาไข่มดมากิน ไปแหวกตามกองขี้วัวขี้ควายแล้วก็เอาแมงที่อยู่ในขี้วัวขี้ควายเนี่ยมากิน ประทังความหิวนะครับเพราะว่าไม่อยากจะอดตายความยากจนมันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นมีทรัพย์สินแล้วต้องนึกถึงคนยากคนจนเนี่ยให้มากๆดังนั้นหลักการอิสลามได้กำชับผู้ศรัทธาทั้งหลายในจุดนี้ว่าผู้ศรัทธาที่มีทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยวางแผนเสียสละทรัพย์ตรงนั้นไปหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ใต้ความโปรดปรานของอัลลอฮ์อยู่ในความรักของอัลลอฮ์อยู่ในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วชีวิตของเราที่เกี่ยวข้องกับ การเงินการทองนั้นจะเป็นชีวิตที่ใสสะอาดนะครับสามอย่างนี้บรรดาอุลามะได้แนะนำเอาไว้ในภาวะการของการเงินจะเป็นไปในทิศทางใดก็ตามแต่ สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่50ตรงนี้นะครับอุลามะก็มีส่วนที่จะเตือนพี่น้องได้อย่างดีมากจึงขอสรุปสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่50ในช่วงท้ายตรงนี้ก็คือ ค่าของเงินทองเนี่ยจะลดลง จนกระทั่งคนจนๆคนหนึ่ง ได้รับซอดาเกาะห์ได้รับเงินบริจาคจำนวนถึง100ดีนาร์ ประมาณ 36,960 บาท เขาก็ยังโมโห ยังโกรธผู้ให้ที่ว่าทำไมให้เงินเขาน้อยเหลือเกิน และนี่คือสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งซึ่งเอามากล่าวไว้ในสัญญาณที่50ตรงนี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์